สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับและวิธีการทำข้าวต้มมัดแบบผัดแบบโบราณขายกันนะคะ เดี๋ยวคุณแม่นะคะ คุณแม่จะเป็นบอกสูตรให้หมดเลยไม่ห่วงนะคะ เพราะว่าคุณแม่เป็นแม่ค้าเก่านะคะทำขนมขายทำกับข้าวขายนะคะ ปัจจุบันไม่ได้ขายแล้วนะคะ อยู่บ้านเฉยๆนะคะ เพราะว่าลูกไม่ให้ขายค่ะ กลัวแม่รวยกลัวแม่เหนื่อยนะคะ อันนี้เราก็จะผัดกะทิและก็ข้าวเหนียวก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะผัดแล้วก็นำข้าวเหนียวไปแช่น้ำไว้สักครึ่งชั่วโมงก่อนนะคะ ข้าวเหนียวจะได้นุ่มนะคะ ก็ใช้เตาถ่านในการผัดนะคะ ทำให้กะทิเดือดแตกมันก่อนนะคะ ค้างไฟก่อนเนาะ แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปค่ะ ข้าวเหนียวที่เราแช่ไว้นะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆ พร้อมด้วยถั่วดำนะคะ ถั่วดำเราก็ต้มก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ถั่วดำแข็งจนเกินไปนะคะ แล้วเราก็คนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนได้ที่นะคะ พยายามอย่าหยุดคนนะคะ เพราะว่าจะทำให้ก้นของหม้อนั้นไหม้นะคะ จะมีกลิ่นไม่ไม่ไม่น่ากินนะคะ ถ้าไหม้แล้วมันจะมีกลิ่นขึ้นมา มันจะไม่ไม่หอมเลย เราก็คนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะจดสูตร และส่วนผสมไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สามารถนำไปขายได้นะคะ สูตรนี้นะคะ ไม่หวงสูตรนะคะ เพราะว่าคุณแม่ขายมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะคะ สูตรนี้ สี่สิบห้า ปีนะคะ คุณแม่ขายตั้งแต่อายุ ยี่สิบ กับคุณยายนะคะ ข้าวต้มมัดเนาะ นี่นะคะ ส่วนในนี้ทำให้เป็นราคาไม่ต้องถามนะคะ <laughs> ทำตามแม่บอกได้อย่างเดียวนะคะ สูตรทำขายนะคะ ถ้าใครสนใจอยากสร้างอาชีพก็สามารถจดสูตรและวิธีการทำเอาไปขายได้เลยนะคะ มะพร้าวก็ใส่ได้ตามที่เราต้องการนะคะ แต่ว่าแนะนำให้ใช้มะพร้าวขูดคั้นเองนะคะ ไม่นำให้ใช้มะพร้าว ไม่แนะนำให้ใช้มะพร้าวกล่องหรือแบบขวดนะคะ เพราะว่ามันจะใช้ในปริมาณเยอะแล้วก็รสชาติมันจะเข้มข้นเกินไปนะคะ นี่นะคะ ก็คนไปสักพักหนึ่งกะทิก็เริ่มจะแห้งก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนมากจะใช้มะพร้าวขูดเองนะคะ แล้วก็พอเริ่มแห้งแล้วนะคะ กะทิเริ่มแห้งแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ สูตรนี้มะพร้าวคั้นเองนะคะ ใส่ข้าวเหนียว สองกิโลนะคะ ถั่วตามชอบแล้วก็น้ำตาลทราย หนึ่งกิโลค่ะ แล้วเราก็ไปเตรียมวัตถุดิบอย่างอื่นกันนะคะ ก็จะมีใบตอง ใบตองก็ไม่ต้องซื้อค่ะ ทำเองนะคะ ปลูกเองเนาะ กล้วยก็ปลูกเองนะคะ สูตรนี้ย้ำนะคะว่าสามารถนำไปทำขายได้ แต่คลิปที่เรา ทำให้ดูนี้เป็นการทำกินเองภายในครอบครัวนะคะ ไม่ต้องดราม่าเรื่องการใช้มือหรือใดๆทั้งสิ้นนะคะ ให้ดูแต่สูตรนะคะ เพราะว่าคุณแม่ทำให้กินเองนะคะ ภายในครอบครัวกลับบ้านต่างจังหวัดมาหาแม่ทีไรก็จะได้กินเมนูนี้ตลอดเลย เพราะว่าที่บ้านมีสวนกล้วยนะคะ กล้วยก็จะเยอะ เมนูข้าวต้มมัดก็จะเป็นเมนูประจำครอบครัวเลยค่ะ มาตอนไหนก็ได้กินนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็มาเตรียมกล้วยนะคะ กล้วยก็ใส่ในข้าวต้มมัดหนึ่งชิ้น หนึ่งอันก็จะใช้กล้วยหนึ่งชิ้นนะคะ ก็จะหั่นตามชอบตามความพอใจของเราเลยค่ะ แบบไหนก็ได้นะคะ แต่ในสูตรนี้คุณแม่ใช้กล้วยสองหวีเลยค่ะ เพราะว่าทำเยอะนะคะ ข้าวเหนียวเราก็เยอะนะคะ ทำง่ายค่ะ สำหรับแม่นี่ง่ายมาก ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ใครสนใจทำขายก็จดสูตรได้เลยค่ะ พอเราหั่นกล้วยได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปห่อข้าวต้มมัดกันค่ะ นี่นะคะ เราก็นำกล้วยใช้ใบตองประมาณสองชั้นนะคะ ไม่ให้มันแตกเนาะ ก็จะเป็นวิธีการห่อแบบง่ายๆนะคะ ห่อแบบโบราณโบราณนะคะ คุณแม่ก็จะจับกลีบประมาณนี้นะคะ ใช้เตาถ่านในการนึ่งนะคะ จะมีกลิ่นหอมแล้วก็อร่อยนะคะ ข้าวเหนียวจะนุ่มนะคะ มันมีหลายวิธีนะคะ ข้าวต้มมัดบางพื้นที่ก็จะไม่ผัดก็จะห่อเลยนะคะ แต่สำหรับสูตรคุณแม่นั้นใช้เป็นข้าวต้มผัดนะคะ นี่นะคะ ห่อสวยห่อไวนะคะ อันนี้ปกติคุณแม่ห่อไวกว่านี้นะคะ แต่บอกคุณแม่ว่าให้ทำช้าๆหน่อย จะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้เลยค่ะ พอเราผัดข้าวเหนียวเสร็จเราก็ห่อเลยนะคะ แต่ว่าข้าวเหนียวจะมีร้อนนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ผัดให้เกือบข้าวเหนียวสุกแต่ไม่สุกนะคะ เพราะว่าเวลาเรานึ่งเราจะนึ่งไม่นานนะคะ เราจะนึ่งแป๊บเดียวนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะคะ ช่วงระหว่างที่เราห่อข้าวต้มอยู่เราก็นำน้ำร้อนตั้งไฟเตรียมนึ่งกันเลยนะคะ ตั้งน้ำร้อนรอเลยนะคะ นี่ค่ะ ห่อสวยๆนะคะ กลีบใหญ่นะคะ เพราะว่าทำกินเองถ้าห่อขายก็อาจจะห่อเล็กห่อใหญ่แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ช้าสุดแล้วนะคะ แม่บอก แม่บอกว่าขายมาตั้งแต่ยังเป็นสาวๆ ก็จะทำไวกว่านี้นะคะ ทำเป็นทุกอย่างนะคะ ขนมโบราณขนม ทำให้เป็นอยู่ขนมเค้กแล้วค่ะ แม่บอก <laughs> ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าตอนสุกจะน่ากินขนาดไหนไปชมกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพร้อมนึ่งนะคะ นึ่งประมาณสักเกือบเกือบสามสิบนาทีนะคะ นึ่งไม่นานมากนะคะ สุกแล้วก็จะแบบนี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ